ราศี ที่ในช่วงนี้ แฟนพารวยได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ ถึงเวลาของชาวราศีมังกรแล้วล่ะครับ บอกล่วงหน้าให้ได้รู้ให้ได้ทราบเลย ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนหรือคนรักหรือคู่ครองนะครับ ยังหมายรวมไปถึงหุ้นส่วน มิตรรักเพื่อนรัก จะพาไปสู่โอกาสในการร่วมมือในการกระทำอะไร ในรูปแบบที่ปรารถนาไปสู่ความสำเร็จ การซื้อการขายเงินทองไหลมาเทมาเนี่ย จะเป็นวาระโอกาสที่เด่น เวลาดารานักแสดงเนี่ย มีคู่จิ้น คู่จิ้นพาดัง พาไปหาอีเวนต์รายได้ จริงไหมครับ มันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับ วัฏฏะของชาวราศี มังกรครับ บางทีอาจจะไม่ใช่แฟนอาจจะแปลว่าเจ้านายผู้กำกับ หรืออะไรก็ตามที ช่วงนี้ก็ขอให้มี ความยิ้มแย้มแจ่ม